ปริมาณน้ำฝนที่ตกบริเวณเหนือเขื่อนอุบลรัตน์ก็ยังคงทยอยไหลเข้าอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ล่าสุดมีน้ำไหลเข้ากว่า 8 ล้านลูกบาศก์เมตร ในขณะที่การระบายน้ำลงสู่ลำน้ำพองก็ยังคงเป็นไปอย่างต่อเนื่อง สถานการณ์น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น วันจันทร์ที่ 26 สิงหาคม 2567 ปริมาณน้ำในอ่างมีอยู่จำนวน 618 ล้าน 9 แสน 6 หมื่นลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 25.46% ระดับน้ำอยู่ที่ 175 เมตร 42 เซนติเมตร จากระดับทะเลปานกลาง จากที่มีฝนตกลงมาโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่เหนือเขื่อน ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดชัยภูมิ จังหวัดเลย จังหวัดขอนแก่น หนองบัวลำภู หรือแม้แต่จังหวัดเพชรบูรณ์ ล้วนเป็นเส้นทางน้ำที่เชื่อมโยง ส่งผลให้มีน้ำทยอยไหลลงมาเขื่อนอุบลรัตน์ทุกวันในช่วงนี้ ล่าสุดตั้งแต่เวลา 24 นาฬิกาเรื่อยมานะครับ จนถึงเวลา 8 นาฬิกา มีน้ำไหลเข้า 8,140,000 ลูกบาศก์เมตร ขณะที่การระบายน้ำลงสู่ลำน้ำพองยังคงเป็นไปอย่างต่อเนื่อง โดยวันนี้ระบายน้ำผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจำนวน 4,200,000 ลูกบาศก์เมตร ทั้งนี้เพื่อเป็นการควบคุมปริมาณน้ำให้อยู่ในเกณฑ์ให้มีความสมดุลเหมาะสมตามมติของคณะกรรมการลุ่มน้ำชีและเขื่อนอุบลรัตน์ยังคงสามารถรับน้ำได้อีก 1,812,340,000 ลูกบาศก์เมตร